ไปหาขุดข่าครับผม ขุดข่าไปลวกกินกับป่นครับ สายลองตักกันมาเบิ่งนะครับ มันจะอยู่อยู่วะปลา อื้อหือได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วนะได้ปะ
ยิงมาคิดเธอลูกสาวป่นเสื้อฝาก่อนได้อพี่น้อง แล้วก็เราแมงดามาเสื้อนำ
อืม
จังน้อยนะ
จะหน่อย
อืม
อืม
ปนไปปนมาเดี๋ยวเต็มโคก
<laughs> หอมแมงดาแล้วก็หอมลวกผักพี่น้องเอ้ยกินควนไอขึ้นขึ้น ไงกันมาตำดังหินๆเดี๋ยวมึงนะครับ
กับข้าวบ่ได้ซื้อเด้อจ้ามื้อนี้
เอาหมอไม้มาเลย
เนี่ยจ้ะ
เอาเอาเอามาเอาอันต้มบัก
เออ เอาหน่วยไม้ตัวลูกมันสอดละ มันโอ้จักเขาเลยปีมันยี่สิบปีได้ละ สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้ผมพ่อน้อยซอยเดิมว่าละเฮอลูกสาวต้มปลาป่นครับเนี่ย
แม่มันปลาได้เด้
เออข่อยหูอยู่ข่อยมีข่อยมีน้ำฝาอยู่
แมงดานำครับ แต่ว่าเรามาเพิ่มอีกได้จากสามตัว อยู่นี่สองแมงดาป่นเสื้อแมงดาหอมๆ ปลาเข็งปลาเสื่อมปลาค้อ แล้วก็ปลาดุกนำครับพี่น้องแต่ก็ไม่ได้เอาตัวใหญ่มาป่นครับปลาป่นต้องตัวขนาดนี้นำป่นแซ่บครับพี่น้อง เอาเอาหม้อมาค้างได้ลูกแต่ว่าเพิ่นว่าหม้อสอดแล้วได้พอเพิ่นว่าเอาหน่วยไม้ตัวลูกซั่นดอกสิเด้อเบิ่งกันเป็นตาปะได้อยู่บ่
อยู่จน
วายแล้วนึงกัน
อยู่จนว่าหมอสอด
คือกระดอกกระเดี่ยแท้
โอ้โหแม่นี่ดีมันสอดทางข้าง
สวัสดีค่ะ
มันหลุดมันออกจากข่อยเคยปะเดือนนึงแล้ว
โอ้โหเราปะหม้อ
คัดหมอว่าไซ
<laughs> ล้างหม้อจักหน่อยก่อนจ้ะ
หมอน ในตำนาน ปิดจบแล้วบ่ครับ
บ่บ่จบบ่จบ อีแม่เลาปะได้ เอา แป๊บนึง
ระวังทานเด่นใส่ตาเด้อ นี่ล่ะ
ตาแฮ่งตีบอยู่
ตามันจีบอยู่ เรียบร้อย
เอาดอกหญ้า
นี่เราจะเป็นธรรมชาติครับ
ใส่ไป เหมือนกินเขาอยู่นะ ปลาหลายบ่
ไหลได้ใส่
ป๊าดป่นหมดนี่เฮ็ดจั่งใด๋
คุยแล้ว <laughs> ไม่มันจิบุลวงน้ำผดบ่
น้ำลายจ้ะ เอามันสิลวงเฮ็ดหยังป่นแหม
อ๋อ
บ่ต้องมาส่องกระปุกปลาแดกนำเด้อ
ครับบ่สองดอกครับ
เครื่อง
<laughs> กระถินน้อยใส่เสื้อจั่งซี้คือตาฮักแต่ครับ
เพราะว่าแต่หากก็ซื้อให้อีกซะนั่นล่ะ
อ๋อก็ซื้อมาติล่ะ
ไปตำไปตำเบิ่งปิ้งปลาอยู่เทิง
อ๋อถูกมันจะเสียนะครับ
ตำหัวใส่
ปิ้งปลาไหมครับผม ปิ้งปลาดุกปลายังไงมีแต่ปลาดุกล้วนๆเลยครับนี่โอ้ยแน่นอนอีหลีครับสองทัพพีแล้ว จังหวะนี้ต้องสามครับ
แม่นอยู่เนาะเค็มเค็ม
ชี้ตวงตวงสีตวงตวงเลยเฮ้ยนัวปลาแดกแท้เนาะเรียบร้อย
มันเดือดก่อนเด้อจ้ะ
ให้รอเดือดจังเอาปลามาใส่ครับผม เกลือผงชูรสบ่ต้องใส่เนาะเพราะว่าเราใส่แต่ปลาแดกแต่ใส่ตอนปรุงอีกอีกทีหนึ่งครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศตอนเช้าๆครับผมเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินครับผม
เอาตำหัว
เอาเอาเอาไปมื้ออื่นบ่ได้ติใส่ เออแต่แซ่บดีใส่เออมาเบิ่งแหน่มาเบิ่งแหน่นี่มุมนี้ยังเห็นชัดครับผม ปิ้งปลาดุก
ยามจะกินจั่งอุ่นอีกเทื่อ
แม่ปางปิ้งไว้บ่ครับไส้
แม่นจ้ะ
นั่นแหละครับไก่โจรไส้ครับจักเป็นไก่ไผดอกครับพี่น้องมาไข่ไว้ให้กินทุกเช้าทุกเช้าครับผมก็เลยเลี้ยงมันไว้ครับ
ไปตำมาว่างนี้เราไปขุดข่าปะ
มันก็มากินแถวๆนี้แหละครับ
ไปขุดข่าปะ
ไก่โจรไส้ ไปครับไปหาขุดข่าครับผม ขุดข่าไปลวกกินกับป่นครับ มีวะละไส้อ่อนๆเดี๋ยวเอาคือเจ้าของเด้อ
ได้กินบ่น้อข้าว
<laughs> อ๋อไส้ก็ยังละอ่อนอยู่สามสิบยังแจ๋วไส้บ่เคยได้ยินบ่แต่ยังบ่ฮอด
วางยาตำดาซ้ายก่อนตบหัวแล้วลูบหลัง
<laughs> แต่ยังบ่ฮอดฮอดฮอดสามสิบเด้แต่ยังแบบหนุ่มๆอยู่เอาขาดครับ
อุ๊ย วางไว้ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ
นี่ครับ ไม่โฟกัสโฟกัสแล้วโอ้ยเป็นไงหัวงามบ่ครับน้ำน้ำดีครับผมน้ำดีนี่ครับมันคือโอ้ยว่าอยู่ว่ะกล่องมันซุ่มนี่ครับสีหัวเป่งๆครับผมพ่อพ่อไปนี่ครับ
ยัง อันนี้มันกินแบบหน่อใดได้จ้ะ
อันไหนครับ
ข่ามันเป็นข่าชนิดที่กินลำอ่อนมันได้
อ๋อเมืองสวนมันหนองจอมครับพี่น้องงามบ่ครับพู้นน่ะนี่ก็เป็นทางเที่ยวของไอ้ไอ้อินครับผมยามมาแพ็กแจ่วเฮ็ดหมูแดดเดียวเฮ็ดหยังก็เที่ยวมาทางนี้แหละครับจนเป็นจนจนทางเป็นคลองแล้วครับผม <laughs> แต่ก่อนก็แม่นน้องน้องจอมแล้วเที่ยวมาครับเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นบ่าวแล้วครับผมพวกดอกคงดอกข่าหมู่นี้ก็บ่
กินได้เด้อจ้ะกินได้
กินบ่ได้บ่ครับไส้นี่
เดี๋ยวทรายเก็บไปนะ
ไส้สิบ่เก็บบ่ครับนี่
เก็บอยู่
อ๋อเอาก็ถามซื่อๆ <laughs> ก็ถามซื่อๆเด้
ก็ยังว่ากินได้
อ๋ออ๋อครับครับผม เอาใบบ่ครับอู้ดอกงามดอกงาม ไหนเลือกคัดสรรมาสิ
ต้องเอาที่มันมีกาบกาบหุ้มอะ มันจั่งแซ่บ
เอาบ่ครับ
อืม
ใส่ครับอ๋องาม อ่ะพี่น้องไทยแต่เมียเก็บผักอยู่นี่บ่ได้ไปใส่มามาใส่ดอกครับ
อือไปแม่
ขอซ่อนเมียครับผม
ไปอยู่ ประโยคสุดท้าย
<laughs> อืดไฟเบิ่งเลยครับ ฟดอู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 เลยครับผม เดือดย่างคักเลยครับ เดี๋ยวเสียหายไส้เอาปลาลงนะครับพี่น้อง บ่ได้ทายดอกเดี๋ยวมันจะ เอาแมงดาไส้บ่เอาออกครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้บ่ได้ต้มนำกันบ่
จำนวนจะสีจีนหอมๆใส่ปลาใส่
พ่อแมงดาต้มนำกันเลยบ่ เอ้า
น่ะ มันสิบ่หอมเด้นี่
มันใส่ไว้นำกันนำเลยดอก ต้มออกเด้อ
จัดเลยใส่
มันสิเด่นใส่เราบ่นี่
ลงหม้อเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็รอให้ปลาสุกก่อนครับผม เก็บผักบุ้งมาครับ ใส่โจ้โชงด้วยนี่ ปลูกเองปะครับผักบุ้งครับนี่
ทิ่มลงมาแล้วมันก็เกิด
<laughs> นี่ครับใส่เก็บผักบุ้งอยู่นี่ครับ เมืองบะกอกน้ำไส้ครับพี่น้องมึงเนี่ย
หาผักไปลวก ใกล้กินได้แล้วเดะ
องตรงเองเตงอยู่ครับพี่ บ้าสบายไว้ใส่กล่องนี้ใส่สู้เมาโดด
เออ บ่ต้องย่างมาไกล
เมียเนาะชิวๆครับผมไทยอยู่นี่
มันชัดบ่ล่ะจ้ะ
กระชับอยู่ได้ครับแต่ว่าต้องคอยว่างครับมันจังบ่บ่สั่น
เห็นทรายชัดบ่
ก็ ก็ เก็บผักอีตูไปใส่อันต้มปลาป่นกันครับพี่น้องเพิ่มความหอมจังหน่อยครับ
ลืม เจ้าคือว่าสิบ่ย่างมาไกลไกล
เอามันสิบ่ชัดเนาะมันก็ไกลโพดเด้ โอ้ยพอแล้วพอแล้วมันหลายแล้ว อื้อหือ
ปลามันจะสุกแล้วจ้ะ
หอม
คือจั่งคันทรายน่ะ ส่ำนี้ทรายสิเอาขึ้นไปจ้ำกินกับน้องปลาเลย
อืม ใส่ลองตักกันมาเบิ่งกันครับมันสิอยู่อยู่บ่ ปลา อื้อหือได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วนะได้ปะ เดี๋ยวจะไปแกะให้พ่อ
หนึ่งตัว โอ้ปลาคอตัวนี้
ป่นปลารวมจ้ะ มันปลาเสื่อมเปื่อยแล้ว
ปลาเสื่อมันสูงง่ายเด้ปลาเสื่อ
พ่อเลาเอาปลาเสื่อมใส่นำแหน่จ้ะ
ปลาเค็งก็มีครับ
แต่ว่าป่นปลาเค็งแซ่บสุด
มันมันนัว
ถ้ามีไข่ลอยลอยแหน่แล้วโอ้
นัวมัน นี่ครับเดี๋ยวรอให้มันเย็นจักหน่อยก่อนเด้อครับ ก็สิใบปลาออกครับผม
ปลาเสื่อม
ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวพ่อน้อยเสียบพริกไว้แล้วครับสิเอาพริกไปจี่หอมๆกับแมงดาครับผม
ปิ้งมาคิดเธอลูกสาวป่นเสื้อปลาก่อนได้อพี่น้องแล้วก็เราแมงดามาเสื้อนำ
ใช่บ่เป็นผู้ป่น
เอาตัวนี้ถ้าจีทีหลังเนาะเอาตัวที่จีแล้วเมื่อวานนี้ห้าตัวเลยมึง นี่ครับ
จี้อุ่นดีครับพ่อ
อันมีอุ่นให้ลูกละเสื้อเลย
ใส่ได้บ่ครับ
ที่แรกว่าเราปิ้งสองตัวนี้เดี๋ยวปิ้งมาคิดก่อนหนึ่งตัว
เอาไป เอาไปอุ่นเป็น
สองตัว
อยู่ในน้ำกันกับบักพริกนะ
บอกเอาในนั้นก็ได้สันเดี๋ยวพ่อเราอุ่นให้สี่
ร้อน
ห้าตัวเน้นๆเลยมึง
ว้าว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 
หัวพริกนะลูก
ไฟแดง
เออ <laughs> ไม่ไม่เป็นไร นี่ละมันยังคือจีมาคิด ลูกสาวว่าอุ่นให้จังหน่อยนะ ยังได้ สีสันในห้องไม่ละ
ไม่จุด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 
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ว่ามันไฟแห้งครับ
ไฟมันแห้งลูกเอ้ยมีอุ่นก็ได้ดอกเราซ้ำนี้ละอุ่นแล้วล่ะบายดึงอุ่นละ
ว่าคุณ
มันเป็นหยัง
ฮะมันละไหม้ก่อนแล้ว
มันใหม่เอาลงแบบบ่พอสามสี่วิ
เพราะมันสุก มันสุกอยู่แล้วเด้มาเสิร์ฟก็นี่หล่นละโอ้ได้การพี่น้องเอาขนาดนี้ละ
ครับ
อ่ะบาน แจ๋ว
เนื้อเน้นๆครับผมเนื้อเน้นๆ แมงวันนี่มุมกลับเด้
ผู้ใดเบิ่งอยู่ก็ไล่แมงวันช่วย
บางคนเพิ่นแบบหลงเอามือมาปาดหน้าจอก็มีเด้เพิ่น เพิ่นนั่นบอกครับผมเพิ่นบอกสู่สู่ฟังครับ ใบปลาใบปลาครับผมปาดเนื้อไหมครับ ใบใบใบมาจับเข้าปากปั๊บ
ได้
ยำยับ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  อื้อหือปลาเข็งครับปลาเข็ง สันตะขี้ออกก่อนครับ
ล้างมือแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
จ้าว่าเป็นหยังครับ กินได้หมดแล้วครับ
กินขี้มือเจ้าของ
สองตัวนี้ก็สุกแล้วบาน
ไข่บ่นี่
เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวห้อนให้ลูกสาวกันนะ
อุ๊ยมีไข่มีไข่
สามสี่ ห้า
เราต้องเอาไข่มันใส่นำ
ห้าตัวเน้นๆเลยครับ
โอ
พี่น้อง้คะ
ไข่ตลาดเอ้ย เอ้ยเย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 ยเอาไว้เอาไว้เอาใจ
กินซะบ่ สิใส่อยู่บ่ป่น
แต่เสียบว่าพี่น้องไข่ปลาเข็งเน้นๆครับผม เดี๋ยวให้ไส้ใบแล้วกันนะครับพี่น้อง
เดือดได้ที่แล้วได้พี่น้องบ้านนี้ นี่ดอกข่า ลงไป อันนี้โหข่านอข่าครับข่าอ่อน ข่าน้อยข่าน้อยบ้านเฮา มีมันข่าใหญ่ด้วยครับ
จักว่าจำบ่
เนี่ย เราได้เก็บมาล้างเอาละเสียดาย
ขุดเมือไปปลูกไว้เตรียม
มื้อนี้ต้ม
อีสานบ้านดงน้อย
แบบมีแกะเปอะครับ แบบแกะกินไปนำ โอ้ยลืมตัวนี่
สมผักเสียนครับ
อันนี้มีได้เอ็ดส้มเลยลูกขอเรามาต้ม
อืมบ่ขมมันอย่างเดียวครับผักนี่
ต้ม ขมพอดีแซ่บกินกับป่น
ครับผม
แต่ว่ารอให้ข่าสุกจังไรก่อนอย่างเราเอาผักกันบุ้งลงครับผักบุ้งมันสุกแป๊บเดียว
พี่น้องครับ ไก่มันไข่เมื่อกี้เลยครับผมสดๆเลยครับ นั่นครับเห็นบ่ครับหน่วยหน่วยอ่อนๆอยู่นี่ครับนี่นี่
ไข่มือเดียว
<laughs>
ไปไปไปไข่ออกแล้วกัน
มาพี่น้องมาเบิ่งป่นปลาแนวสิแซ่บครับผม
ได้จักหน่วยไข่
ในหน่วยหนึ่งครับเนี่ย
มันก็ไก่เท่าละน้อยแล้วลูกไก่ตัวเดียว
พริกจี้นี่โอ้แม่ไปเลย <laughs> แม่งเด้อ มันก็ไปไกลๆบ่เห็น ชัดบ่ใส่
ฮะ
เอ้ยมีต้องยานฮักลูกมาตรฐาน
สนั่นหวั่นไหว
เออสั่งไอ้โนดเอสเธออย่างมาตรฐานเลย เออร้านข้างเฮือนนี่ละเพิ่นเอสเธอ เล็กเศษเหลือลงห้อยเอาไปเอส โต๊ะมีคักอยู่บ่ซั่นน่ะบ่โอ้เอสแล้วบ่จบ เข้มเข้มเข้ม
บอกว่า
ไปสิเลยเนาะมื้อนี้ เข้ม
เบื่อปลา
ปักเข้มปักเข้ม
ไปหาเล่นกับเพื่อน
ท่านเห็นเฮาเอสไว้มาเป้าอย่างนี้
อืมขึ้นไปก่อน อ่ะพอ
เอาที่มาไก่กิน มันไข่แล้วก็เอาให้
น่ากินมากเลยไส้ปลาแบบ เนื้อปลาแบบโอ้
ใช้ตำป่นใจก็ค่อยเฮ็ดเนื้อปลาแหลกเด้อ
ประมาณนี้แหละแต่มักแบบนี้แหละไส้
อืม
อืมแหลกเรียบร้อยแล้วครับ เติมน้ำบัดทีนี้ครับ อืมน้ำก็เหลืองหอม มันปลาใช้กับน้ำปลาแดกครับผม แม่บอกว่าสีแข็งๆเด้อไส้
อืม
แข็งเศร้าเหย้า
ก็คือหอมคักแต่ลูกขนาดยืนอยู่ไกลๆหอมแมงดา
เนี่ยเพิ่นมัก
ป่น ป่นปลา
หอมคักหอมแน่
ใส่แมงดาห้าตัว <laughs>
กินเปลืองมากเลย
เอาหาได้หลายฮอดกินหลาย
พาทรายไปงมอีกกันนะพ่อ
ฮะ
พาทรายไปงมแมงดากัน
เออข้าพาไปอ้อทงพาไปเบิ่งเงินสองสามไข่อยู่เลาะ
ผักอีตู่นี่ใส่ไปนำกันเลยค่ะ
หน้าลุงแก้ว
มื้อเช้ามื้อตำได้จูงรถให้ยายถังได้ใส่ รถยายถังครับ
<laughs> ได้อยู่
เป็นหยัง
ได้อยู่ลูก <laughs> ได้อยู่
ได้อยู่
เป็นหยัง รถอั่น
รถติดลมครับ
ท่านความบ่
ทรานส์ฟอร์เมอร์
แม่น
เออ นี่ที่ที่ผมนี่ก็
ทรานส์ฟอร์เมอร์ติดลม
เอาผักบุ้งลงกันเด้อพี่น้องบ้านนี้ ขาดสุกแล้วล่ะ
ไอ้ตั้มมันแขนเกินไปบ่เนี่ย
ฮะเอานี่
เสื้ออีโลถ้ามันแค้นเกินไปมันก็มีคือป่นเนี่ยมันเป็นลาบต้องมีน้ำสักหน่อยนึง
ก็เอาพอพอดีพอดีนะครับ เอาน้ำตีอีกใส่ ตีอีกใส่อีก
อันเราเสื้อน้ำน้อยเกินก็เป็นลาบเป็นป่น
ผักอีตู่นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ
นั่นแหละแนวมัก
อืม
จักหน่อยนะ
จะหน่อย
อืม
อืม
คนไปคนมาเดี๋ยวเต็มครก
<laughs>
พอแล้วมั้ง
ผงนัว
ยำจำมีกรุบกรับเสียงโคก
เออมีกรุบเนาะ
บ่
เดี๋ยวจ้ำแห้ง
กว้างดีด้วยเนาะ
อ่ะซิมนี่ใส่
แต่บ่ทันได้ใส่น้ำปลาเดี๋ยวจะซิมเบิ่งก่อน
เอาข้าวเหนียวมาซิมบ่ครับ
นะ ซิมเบิ่งก่อนค่ะ สดป่น
จาง
จาง
น้ำปลา ใส่ลงไปครับ อืมแสดงว่าจางหลายอยู่นี่
จางอยู่เดะ
ครับ พอดีไหมครับ มาเราเราเราซิมกันได้ไหมครับพอครับสอนนะครับ
อืมเดี๋ยวน้ำใส่นี่ล่ะ หิวแล้วสิ
หมออยากซิมมันหูรสชาติ
ว้าซิมก็ซิมคักซิมแหน่
โอ้ยเราหมดแล้ว ไม่สิหูรสชาติบ่ต้องซิมหน่อยเนาะ
จางอยู่แม่นบ่
จางอยู่ น้ำปลาใส่อีก อีก พอพออืม แท้แล้วบัดนี้ หอมแมงดาครับ หอมนัวแมงดา คำสิบรรยายครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อใส่ใส่ตักลองตักขึ้นมาเบิ่งครับ นี่ครับมือ เนื้อปลาเน้นๆเลยเด้อครับนี่ หอมแมงดาเนาะ ขนาดตาเข้าบ่ได้กินก็ยังหอมแหม
ใช่ได้ยินเสียงไอ้ตำกลืนน้ำลายพร้อม
หอมแมงดาแล้วก็หอมลวกผักพี่น้องเอ้ยกินควนไอขึ้นขึ้น ไงขึ้นมาตำดังหินๆอยู่มั้งเนี่ยครับ
กับข้าวบ่ได้ซื้อเด้อจ้ามื้อนี้
ลวกหงลวกผัก
เออตำงบศูนย์บาท
อันนี้งบศูนย์บาท
ในยุคโควิด
แต่มูลค่าพันบาทนะครับเนี่ย
โควิดไปตลาดบ่ค่อยได้จ้ะ
หากินยากแล้วครับเนี่ย มาเด้อพี่น้องมาเนี่ยครับมาเนี่ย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 ผ้าเขาเนี่ยเว้ย
กินไป
ไผ
กินตัว
ข้อยกินอยู่แม่ใหญ่ตุ้ม
แต่ว่าปิ้งปลาตายมันสิบ่แซ่บ
นี่ลุงเอาแนวกินมาฝากครับพี่น้อง
เห็นบดอยู่ตอนมันเฒ่าแล้วแหมแต่ว่าบ่ทันได้เฒ่าเดะนี่แหมอ่อนๆอยู่นี่
นี่นะพอดีซุปแซ่บแกงแซ่บนั่นแกงก็ได้อยู่หรอมั้ง
พ่อใหญ่ลุงเอามาทั้งผู้บ่พ่อใหญ่ลุง
สดเลยพี่น้องน้าบ่าวไปเก็บพึ่งมาครับ
อ๋อผักหวานนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกงเสือเห็ดบดเห็ดบดก็มีมันเห็ดบดอัน น้ำตลาดได้ของแท้ครับนี่ เพิ่นไปได้อยู่ขอนไม้ พุ่นนะโอ้หลายเติบตัวนี้มั้ย โอ้ขาบทิ้ง
อันนี้ก็แม่นดีครับนี่
อันนี้ก็แม่นได้ลูก
โอ้ดอกกระเจียวด้วย
เออดอกกระเจียวนี่เก็บมาใหม่ๆสดๆมีทันได้ล้างเลย นี่พี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บตัว นี่ครับ
จำผู้เดียวพออียายจำ
โลกับป่นอย่างละครับ
อีบ่าวอย่าให้อียายจำเด้อ
ไว้ขับนะ ฮ้อนแท้หรอวะ
หาเฮาได้
ไม่ไงฮ้อนวะ
แนวกินครับแนวกินหลายอย่างครับหลายอย่างหลายแนว
เหลี่ยมม่องๆเนาะ
ขออนุญาตคุยป่นกันได้อพี่น้อง
เรือนข้อย ยกเว้นห้องกับผ้าห่มเจ้ามื้อใดมันสิได้ไปลงเครื่องให้ข้อยถามเจ้ากันน่ะผ้าห่ม หึ ไปเนาะแม่เฮาเพิ่นว่า
ถ้าแม่บ่สบายตาแม่ก็เอาไปเฮ็ดก่อนก็ได้
จักสิข้อยไปเฮ็ดไส
แซ่บพี่น้องมาเด้อครับ มองทุกบอล
ก็ไปล้างรถก็ยังฟ้าวเนาะ สิเว้าอิหยัง แม่สายเขาล้างรถให้เรายังไงทำไมล้อมันมีแต่ขี้ตม
จะไปล้างรถน้ำก็ถูกตัด โอ้
ใส่เป็นวีปลาปิ้งปลาดุกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ
มาเด้อพี่น้อง
ปิ้งปลาดุก
ใส่กับคำเขา น้อยน้อย
หาเทื่อคำโปมกลางเด้อลูกเอ้ย
คุยป่นปลา
ลุงก็สิได้กินง่ายบ่สายต้มจืดถ้าได้งูมาอยู่
เสือกับแมงดา
แม่ตักใส่ถุงไปให้เลาแล้วบ่
อืมพระอินทร์เอาไป
ผักบุ้งบ่ครับพ่อ
อันนี้ต้มผักเสียนเด้อครับพี่น้อง กับป่นแซ่บ
แล้วผักเสี้ยนมาแต่ไส
มาซิมแหน่พ่อขมคักบ่
บ่ส้มผักเสี้ยน
เด้อ
ขมขม
โจไสสิส้มเนาะขม
ขมคักบ่
เอาลองเบิ่ง
ขมอยู่แต่ก็บ่ขมปานใด
แต่เล็ดโตนแล้วเนาะพ่อใหญ่ลุงเจ้าเฮ็ดเสีย
คมพอดีแซ่บบ่ลูก
เพราะว่ามันอีแม่ว่ามันเก่าคักอีหลีเด้
หอมแมงดาครับพ่อไส้
หอมคักเลยจ้ะ นี่ค่ะ
ถ้าอ่อนมันแซ่บได้ยัง
นี่ค่ะ
นี่ปรุงไหม
โอ้โห
หอมคือเบิด
หอมซอยๆบ่
แม่น
อือหือกดเยี่ยมนะไส้
อืม
มาได้ปั๊บ
แล้วปัก เอาปัก
เจ้าเด้อเป็นคนอุ่นไว้
โอ้ตั้งแต่พู้นน่ะ
อืม
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ
เมื่อใดมันเกลียมันอ่อนบ่เกลียเฮาบัดเทิ่น
ห่วยผักบุ้งอยู่พี่ได้ด้วย
เออเอาไว้หั่นละเฒ่า
แต่ไม่เห็นมันอยู่บัง
ผักบุ้งบ่ทันได้ปลูกนาเฮา บ่ได้ปลูกดอกมื้อนี้เขาเจ้าจกแล้ว ปีหน้าพู้นล่ะ
ผักบุ้งกุดกวางเด้ ปลาที่พ่อ
บ่แซ่บคือหนองสองห้อง
พ่อคุยใส่ป่นนะ
ใส่มันพี่น้องเอามาคุยกับป่นแมงดาก่อน
มันเบ้ไป
ใส่ปลาข้อ ถึงใส่ถึงบีอยู่นั่นเดียวนี่ละ
อันนี้ไว้เสิร์ฟเกลืออันตัวน้อยๆ
อ้าว กุดข่าน้อยเมือให้แม่ตู้ปลูกนำแหน่เด้อ
ครับ
ให้แม่ตู้เลาลวกกินนะ
ป่นปลานี่มีให้มันขาดผักอีตู้เลยลูก มันแซ่บ
ตอนแรกทรายลืมแล้วเดะ
อืม ครับเป็นยอดเขาพร้อมแห้งแซ่บแห้งหอม
ผู้ใดเป็นคนปลูก
หืม
ผู้ใดเป็นคนปลูก
ยายปาง
ผู้ใดเป็นคนเด็ดบัดนี้ <laughs> เลาบ่ทันมีเวลาตัดผม
อืมขม
ขมหยัง
ผักเสี้ยนครับ
ขมนิดเดียว
ยายคำศัพท์เลาต้มกินดีแท้เด้อ ที่ไปอินนะคะ
ดอกกาวกินกับป่นมันพอดีลูกถ้าเน่ากินเพียวๆมันก็ขม
แต่เก่าใหญ่ฟัดเนาะไปต้มให้เรากินอยู่เถียงนาน้อยแหม เถียงนาเราแต่เก่านะ นาโขงนะ
โอ้แซ่บอีหลีครับพี่น้องครับ
ยายเฒ่า
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหม่องทุกบ่อนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมถึงลูกเขยลูกสาว
ผักบุ้งมาไสจ้ามาลวก
ถึงไม่ใช่ปางครับมื้อนี้ กินป่นเสือกับแมงดาโอ้ยสุดยอดป่นปลาเสือแมงดาขอบคุณหลายๆครับ
อันนี้แม่เด็ดบ่หมดเหรอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เด้อครับแฟนครับทุกหมองทุกบ่อนแล้วครับ
คือบ่เอาผักชีลาวมากินกับ
ผักชีลาวกันยังบ่ครับ
รู้สึก